ตอนแรกจะต้องเราเรียนค่ะ ช่วยด้วยช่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 วยด้วย ค่ะ
พี่โจ๊ตเดินสะพานสิลูก
ทำ
นี่ครับวันนี้เราจะพาโจ๊กกับเจมาดูท้องฟ้าจำลองนะคะ ไปกันเลย นี่นะครับ
แม่บินขึ้น
ระวังร้อน
โอ้ยแม่ไม่ร้อนทำไมเนี่ย
ก็อากาศมันร้อน
แม่พี่โจ๊กกลัวไหม
ไปเลย เอาเร็วรออยู่ ไป พี่โจขึ้นไปครับ เจเจไปเลย
มาเร็ว
เข้าไปเลย เอาไปเลย
มาเร็ว
โอเค
รถมาทัศนศึกษามั้งคันใหญ่เลยนู่นรถบัสมาหนึ่งคันเลยเห็นไหม
มาเร็ว รถบัสมาหนึ่งคัน
ใช่
มีรถอันนั้นด้วย
รถนักเรียนมาเต็มเลยทีนี้
พี่โจ
โอ้
เต็มทุกรอบเลยเหรอสุดยอดเลย
โห ถ้ามันไปตายเลยนะเนี่ย
โอ้โห
ไป
ดูท้องฟ้าจำลองครับ โอเคค่ะ100เป็น160นะคะ
แล้วมันจะมองทางนี้
โจดูมาเต็มรถบัสเลย
เต็มเลยมีเรามาก่อน
แม่อันนี้เสร็จเราไปเล่นตรงนู้นได้ไหม
ได้ถ้าพี่โจไม่ร้อนอ่ะ
ฮะ พี่โจไม่ร้อน
ไปตายเลยนะเนี่ย
ไม่พูดแบบนั้น
ใช่
ท้องฟ้าจำลองเสร็จไปเล่นตรงนู้น
ท้องฟ้าจำลอง ได้
อ๋อจะไปเล่นสไลเดอร์
พี่โจดูสิ
อ๋อโอเคสนามเด็กเล่น
น้ำเด็กเล่นลอย
ถ้าไม่ร้อนก็โอเคเล่นได้
โจเล่นได้แล้วพี่โจสไลด์ลงมาเลยก้นไหม้เลย
ก็มีไฟเลย
เป็นไฟแลบเลย
เอาเบาะไปเลยวันหลัง เอาเบาะมาเอากระดาษไอ้กระดาษลังก็ได้ ใส่ นี่เหรอ เห็นอะไรโอ้เจ๋งวิวัฒนาการคือดูอยู่ที่ธนาคารมันเริ่มเป็นสไลเดอร์ เจ้าขีดเนี่ย จะรู้เลยว่าถือกระดาษมาแล้ว
<laughs> รู้เลยใช่ไหม
เข้าไปดูทางนู้นได้นะไปดูตรงซอยเนี่ยมันมีรูป ยานอวกาศมีรูปอะไรเต็มเลย
อันนั้นเป็นที่
โจเข้าไปจะเป็นเหมือนบ้านพี่นี่นะครับเดินเข้ามาก็จะมีโปสเตอร์
บ้านอะไร ข้างใน แม่ข้างในนั้นจะมีคนเยอะเลยใช่ไหมู
เรื่องต่างๆให้ด ใช่ครับนี่เลย
ไปเลย ไปเลย
ตรงนั้นไม่ไปครับสุดแล้วไปเลยไปเดี๋ยวเรามารอเวลาไปเข้าดูท้องฟ้าจำลองกัน
ถ้าเราเวลา10 นาที
ก็ตอนนี้กี่โมงละอีกเวลาอีกประมาณ10 นาที
ไหนเราฟ้าจะ
เจเจตื่นเต้นไหมตอนนี้เจเจมาทำอะไรครับ
เอามา
มาดูเลยครับ
ดู
ท้องฟ้าจำลอง
ท้องฟ้าจำลอง
โอเค
เราปรุงอาหารเข้ามา แล้วมันจับไฟได้
ครับมีบรรยากาศ
แม่ไม่รู้ไม่ได้ยินเสียงอะไรไหม
รอบๆเสียงแบบไหนอะ ข้างในเข้าไปในห้อง จะเป็นห้องดูท้องฟ้าจำลองแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรารอก่อน
ทำไมอ่ะ
ก็ยังไม่ถึงเวลาไงครับเดี๋ยวรอ
แม่พี่เจ้าของนั่งข้างหน้าได้ไหม
ก็จัดตามแถวที่เราได้
แม่นี่ตัวอะไรเนี่ย
เบอร์ได้โต๊ะได้เก้าอี้นั่งไงลูก เดี๋ยวพี่เขาจัดให้เราไม่ได้เลือกเอง ไปกันแล้วป้าพี่โจ้เข้าไปเลย
เราจะได้นั่งคนเดียว
เข้าทำ
เราจะได้นั่งคน
โอเคไป พี่เดี๋ยวตามพี่เข้าไปเลย พี่โจ้นู่น พี่โจ้มาโอเคขอบคุณค่ะ
แล้วเขาจะมีตัวอะไรออกมาเหมือนรุ่นนั้นเลยอ่ะ
ใช่เอ้ยเจเจเคยไปลงหนังเหรอ
แม่มีที่นอนมาปูไหม
ที่นอนมาปูได้ยังไง นี่
ก็อย่างเงี้ยเหรอ
ลงไปอีกแถวได้นะ
นี่มันโต๊ะ
ต่อไป แถว E ลงไปแถว
เหมือนโต๊ะอันนั้นเลย
E ได้ครับไม่ต้องเบียดกันนะพี่นั่งคนละตัว
โรงเรียนพี่โจอ่ะ
ประจำเดือนนะเดี๋ยวเรามาชมปรากฏการณ์ที่น่าสนใจกันก่อนว่า ช่วงนี้นะครับมีปรากฏการณ์
นั่งดีๆ พี่โจอย่าเขย่าลูกโดนคนอื่น นอนดูดีๆเถอะ
ดู
ไหนล่ะ เป็นยังไง
เจเจว่าสนุกมากเลย
เจเจครับ หนึ่งสองสาม จ๊ะอี สนุกไหมครับ
ไม่สนุกครับแต่
สนุก
มันสนุกจริงแต่
แสบตา
เจ็บตาเพราะว่า
ทำไมตาไปโดนอะไร
ก็ป๊าทำเจเจอ่ะ
ทำยังไง
ปิดระบบนะเราต้องเอามือดันเอง
เอาเหรอ
ใช่เขาปิดไว้ พอเด็กเข้าออกเยอะมันหนีเด็ก
อ่ะ อ่ะโอเคป่ะ
มันจะเปิดประตูแล้ว
เดี๋ยวเปิด
เร็วประตูเปิด
เดี๋ยว
ไม่ดันออกเลยลูก
ไม่ใช่เปิดออกเลยเปิดออกเลย
เขาปิดออโต้ไว้
เลื่อนซ้ายขวาครับ
เลื่อน โอเคไป พาไปเดินออกกำลังกาย
เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยก่อนไป
สูงมากเลย
ร้อนมือ
ร้อนจะจับป่ะ
ลงไปเลยลงไปเลย
โอ้ยเย็นมืออ่ะ
จับดีๆนะระวัง
โอ้ยร้อนมือร้อนมือไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงเด็กหนวดสูงอ่ะ
เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะไป
ร้อนมากเลย
ถ้าเขาแต่นี้เล่นยากมากเลย
เหรอ
อย่าเล่นยากมากเลย
ปะ ร้อน
แม่ไปรอชอบเขาเล่นนี้นะ
นี่นะครับ ถ้ามาจะต้องมาตอนเย็นนะลูกถ้ามาตอนกลางวันมันแดดมันร้อน เห็นไหมร้อนสุดๆไปเลย ไม่ไหว
มันต้องล่มๆก่อน
ใช่แล้ว
ตัวมัน